สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าเปิดศูนย์ Safe สถานศึกษาปลอดภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมเชิญชวนนักเรียนผู้ปกครองและครูให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MOE Safety Center ค่ะ นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา Safe สถานศึกษาปลอดภัยโดยมีนายสุทธิชัยจรูญเนตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางสาวอรพินเพชรทัศน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและคณะเข้าร่วมในพิธีที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัยสถานศึกษา Safe สถานศึกษาปลอดภัยเป็นการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเรื่องสถานศึกษาปลอดภัยซึ่งครั้งนี้นับเป็นจังหวัดที่ 6 จัดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มีแหล่งท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่มีคุณค่าเป็นจังหวัดนำร่องที่ต้องการให้เกิดการสร้างการรับรู้ในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาในฐานะที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นกระทรวงที่ทำงานด้านการสร้างคนสร้างคุณภาพทรัพยากรมนุษย์สิ่งที่สำคัญนอกจากการพัฒนาด้านความรู้วิชาการแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือเรื่องของจิตใจเพราะน้องๆเยาวชนเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีความเปราะบางดังจะเห็นได้ว่าในทุกวันนี้มีภัยหลากหลายรูปแบบที่มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์โควิด -19 ยิ่งเป็นการเร่งกระบวนการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนี้เราต้องจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นโดยเฉพาะการเรียนออนไลน์ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมาเด็กๆหลายกลุ่มต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนในการสื่อสารเรียนรู้ผ่านหน้าจอซึ่งผู้ปกครองเองก็มีภารกิจในการทำงานประกอบอาชีพอาจจะไม่ทราบว่าเด็กๆพบเจอเนื้อหาบนอินเทอร์เน็ตที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างรวมถึงเด็กสื่อสารกับเพื่อนๆผ่านทางโซเชียลมีเดียมากขึ้นอาจจะเกิดการรังแกหรือทำร้ายทางจิตใจจากเพื่อนๆหรือกลุ่มคนแปลกหน้าทางอินเทอร์เน็ตได้ ด้านนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าวันนี้เรามี MOE Safety Center ซึ่งสามารถสื่อสารได้ 4 ช่องทาง ได้แก่ 1 แอปพลิเคชัน MOE Safety Center 2 เว็บไซต์ www.moesafetycenter.com 3 Line @MOE Safety Center และ 4 Call Center 021266565 เป็นช่องทางที่เด็กๆ คุณครูและผู้ปกครองเข้าถึงได้ สามารถแจ้งปัญหาอุปสรรคต่างๆ เข้ามาให้หน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการรับรู้ ซึ่งหากรับทราบปัญหาได้เร็ว เราก็จะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วตามไปด้วยโดยมีการบูรณาการความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน เพราะกระทรวงศึกษาธิการเพียงลำพัง ก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรอบด้าน ในโครงการนี้ได้มีกระทรวงและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมด้วย เพื่อช่วยเหลือเยาวชนในทุกมิติ จึงเชิญชวนนักเรียนผู้ปกครองและคุณครู ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MOE Safety Center เพื่อเป็นช่องทางในการแจ้งเหตุและร่วมเป็นสายตรวจเฝ้าระวังความเสี่ยง และภัยที่อาจเกิดขึ้นกับลูกหลาน ซึ่งหวังว่าโครงการนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการสร้างความปลอดภัยให้กับเด็กและเยาวชนได้อย่างแท้จริงค่ะ